สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีนะครับเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์หรือว่ารูปโปรไฟล์ของ Disney Plus Hotstar นะครับให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกเมื่อเพื่อนๆเปิดเข้ามาที่หน้าเว็บ Disney Plus เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูทางด้านซ้ายมือมันจะมีเมนูอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ได้เลยครับผม แล้วก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ที่เมนูแรกตรงนี้ มันจะกลายเป็นหน้านี้นะครับ ในส่วนของโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ย ทางด้านขวามือจะมีคำว่า edit อยู่ หรือว่าที่เป็นรูปดินสอนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย จากนั้นให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนได้เลยนะครับ ของผมจะเป็นตัวโปรไฟล์อันนี้นะ เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านบนตรงนี้ก็คือรูปโปรไฟล์ที่เราสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แบบนี้เราต้องการเปลี่ยนเป็นรูปไหนนะครับ เราก็คลิกเลือกได้เลย แล้วก็ในส่วนของ profile name นะครับ หรือว่าชื่อโปรไฟล์ให้เพื่อนๆกดไปที่ตรงนี้ ถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความได้ตามต้องการเลยอ่ะในตัวอย่างของผมจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ เมื่อเราแก้ไขรูปภาพหรือว่าชื่อโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดไปที่ Save and Continue ทางด้านล่างปุ่มสีน้ำเงิน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเรากลับมาที่หน้านี้ก็จะเห็นว่ารูปโปรไฟล์กับชื่อโปรไฟล์ได้ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพื่อนๆก็กลับไปใช้งาน Disney Plus ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ